Volvo XC30 เปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ พร้อมจำหน่ายในเมืองไทยในช่วง Q1 ของปีหน้านะครับ ส่วน Motor Expo เนี่ยคุณจะได้เห็นคันจริงนะ ที่เป็นพวงมาลัยขวา แต่วันนี้เราจะพามาดูคันที่เป็นต้นแบบ ไม่ใช่ต้นแบบสิ ต้องเป็นคันที่เป็น PP เป็น Pre Production เป็นรถพวงมาลัยซ้ายนะครับนะเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง ราคาเริ่มต้น 1,590,000 บาท สำหรับรุ่นเริ่มต้น และตัวกลางอยู่ที่ 1,790,000 บาท ส่วนรุ่นท็อปสุดอยู่ที่ 1,890,000 บาท แตกต่างกันยังไง ตามผมไปดูครับ เล่าดีไซน์ภายนอกกันก่อนนะครับ มิติตัวถังเนี่ยจะเล็กกว่าเจ้าตัว XC40 ประมาณ 25 มิลลิเมตรนะครับ ก็ถือว่าไม่ได้เล็กกว่ามากนะ ดีไซน์ไฟหน้านี่สวยๆเลย น่ารักน่ารักออกแบบใหม่นะ ตัวรถดูค่อนข้างเตี้ยนะครับ ได้ล้อและยัง ถ้าเป็นสเปคไทยตัวเริ่มต้นนั้นจะได้ล้อขนาด 18 นิ้ว ตัวกลางและตัวท็อปสุดจะได้ล้อขนาด 19 นิ้วนะครับ ส่วนตัวนี้เป็น 120 นะ ก็จะดูใหญ่และสวยงามเป็นพิเศษนะครับ นี่ขออนุญาตดูภายในเนี่ยบอกเลยนะ จะเป็นวัสดุที่เป็นวัสดุรีไซเคิลไม่ใช่เขาไปเอาวัสดุที่เหลือใช้มาใช้นะ เป็นวัสดุที่สามารถเอากลับไปรีไซเคิลได้หลังจากที่รถคันนี้หมดอายุการใช้งานแล้วหรือเสื่อมสภาพไปนะครับ ดีไซน์ภายในต่างๆ นี่สวยงามครับ นี่ ตัว เกียร์อยู่ตรงนี้นะ เป็นเกียร์มือนะครับ นี่สวยงามเลย และนี่หน้าจอคล้ายๆตัวแท็บเล็ตหรือ iPad เราดีๆ นี่เองนะครับ ฟังก์ชันการทำงานต่างๆ มีเยอะครับ นี่ แท่นตรงกลางนี่ก็สวยดีนะครับ ออกแบบดีไซน์ดี ไซส์เนี่ยบอกเลยว่าค่อนข้างเล็กตัวเบาะเนี่ยจะเป็นวัสดุตัวนี้จะเป็นผ้านะ เขาได้แรงบันดาลใจมาจากผ้าของกางเกงยีนนะครับ ส่วนตัวเบาะตรงนี้เป็นหนังนะครับ นี่นะ เป็นหนังสังเคราะห์นะครับนะ มาแล้วดูการนั่งภายในครับ นี่นะ จะประมาณนี้นะ พื้นที่จะเหลือไม่ค่อยเยอะนะ จะค่อนข้างแบบพอดีพอดีเลยนะครับ นี่เท่าที่ดูตรงนี้คือเป็นรถที่บอกเลยว่าไซส์เล็กจริง ๆนะครับ เหมาะกับ คนตัวเล็กๆนะครับ ด้านหลังครับก็พอดีตัวเลยนะ เป๊ะๆแบบนี้นะครับ นี่พื้นที่ขาจะเหลือนิดเดียวเลยนะครับ แต่เบาะดีนะ เบาะหนานุ่ม นั่งแล้วรู้สึกสบายเลยนะครับ แต่ความอึดอัดเนี่ยแน่นอนว่าไซส์มันไซส์ค่อนข้างเล็กครับ เหมือนเป็นรถมิติตัวถังก็จะค่อนข้างเล็กนิดนึงกระทัดรัดนะครับ ได้ตัวหลังคาแบบ glass roof ตัวนี้หลังคา glass roof จะได้เฉพาะรุ่นกลางและรุ่นตัวท็อปสุดนะ ตัวรุ่นเริ่มต้นจะไม่ได้ glass roof แบบนี้นะครับ ส่วนดีไซน์ทางด้านหลังมากับ C Design นะได้ไฟท้ายแบบ 2 ชั้นนะตรงนี้เป็นตัว C ด้านบนนี้ก็เป็นไฟท้าย ในแง่ของความปลอดภัยนี้จะเห็นค่อนข้างชัดสวยดีถ้าดีไซน์ตรงนี้ผมค่อนข้างชอบนะครับฝาท้ายได้ฝาท้ายไฟฟ้าด้วยนะครับนี่ กดให้ดู แบบนี้นะครับ เปิดสบายๆเลยและที่ชอบอีกอย่างหนึ่งนี่เขามีการบอกขนาดของ trunk ที่อยู่ทางด้านหลังนี้ไว้ด้วยนะครับ trunk เป็นแบบ double deck นะเปิดมาก็จะมีที่เก็บของเพิ่มเข้ามาแบบนี้นะครับ และสำหรับสเปคนะครับ บอกไว้เลยว่าทั้ง 3 รุ่นนั้นจะใช้แบตเตอรี่แบบนิกเกิลแมงกานีสโคบอลต์นะครับหรือ NMC ขนาดความจุ 69 กิโลวัตต์นะครับทั้ง 3 รุ่นนี้เลยแต่จะต่างกันตรงที่ พิกัดกำลังและระยะทางวิ่งนะครับโดย รุ่นเริ่มต้นนะครับและรุ่นกลางนั้นจะเป็นรุ่น Single Motor คือใช้มอเตอร์เดี่ยวนะครับโดยมอเตอร์เดี่ยวเนี่ยจะเป็นมอเตอร์เดี่ยวขับหลังนะขับที่ล้อหลังนะครับ กำลังสูงสุดอยู่ที่ 272 แรงม้าแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 343 นิวตันเมตรนะครับส่วนตัวท็อปสุดนั้นจะเป็น มอเตอร์คู่นะครับ1ตัวอยู่ทางด้านหน้าอีก1ตัวอยู่ทางด้านหลังสลับชี้สลับนะครับ พิกัดกำลังสูงสุดอยู่ที่ 428 แรงม้านะครับส่วนแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 543 นิวตันเมตรนะครับ ระบบช่วงล่างนั้นจะเป็นด้านหน้า Double Wishbone ส่วนด้านหลังนั้นจะเป็นแบบ Multi Link นะครับ ส่วนออปชันต่างๆนะตัว รุ่นที่คุณเห็นอยู่ตรงนี้นะจะเหมือนตัวกลางนะครับซึ่งตัวกลางอ่ะเขาจะมีตัวหลังคาที่เป็น glass roof แบบนี้ตัวท็อปก็จะมีด้วยเช่นเดียวกันนะครับและ ตัวออปชันสำคัญก็คือตัว Digital Key นะครับตัวรุ่นล่างจะเป็นแค่ digital key ธรรมดานะครับก็คือเราสามารถใช้ตัวโทรศัพท์มือถือของเราเนี่ย เอามาทำมาสตาร์ทเครื่องยนต์ได้นะครับก็คือเอาเจ้ามือถือนะครับมาใส่ไว้ตรงนี้นะแล้วก็สามารถที่จะติดเครื่องได้นะครับ ส่วนอีกหนึ่งรุ่นที่เป็นตัวท็อปนะครับเขาก็จะใช้ Digital Key Plus นะครับซึ่งตัว Plus น่ะเพียงแค่คุณพกโทรศัพท์มือถือเข้ามานะครับก็สามารถที่จะติดเครื่องได้เลยไม่จำเป็นต้องเอามาวางตรงนี้นะ อันนี้เป็นอีกหนึ่งฟังก์ชันที่เพิ่มเข้ามานะครับ และทุกคันจะได้ digital card นะครับก็คือเป็น card แบบ NFC นะ นี่นะก็แค่เอามาแตะไว้ที่ตัวนี้ก็สามารถที่จะเปิดตัวรถได้เลยนะครับ สุดท้ายนะครับก็เป็นเรื่องของการรับประกันนะครับตัวรถรับประกัน 3 ปีส่วนแบตเตอรี่จะรับประกัน 8 ปีหรือ 150,000 กิโลเมตรโปรโมชั่นไม่มีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นประกันภัยหรือว่าตัว wall box ท่านต้องจ่ายเงินเองนะครับจะต้องซื้อเองต่างหากนะครับไม่มีแถมมาให้นะ ตัวรถทั้งหมดจะมาจากประเทศจีนนะครับ โดย ได้สิทธิ์ทางภาษีทำให้สามารถทำราคาที่ค่อนข้างต่ำได้ โดยเจ้า EX30 นะครับ ตัวที่จำหน่ายอยู่ในยุโรปก็ราคาอยู่ที่ประมาณ1,200,000 ถึง 1,300,000 บาทอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นถ้ามาขายในเมืองไทยด้วยราคาเริ่มต้นที่ประมาณ 1,590,000 บาทแบบนี้ถือว่า น่าสนใจมากๆเลยทีเดียวนะครับ และบอกเลยนะครับว่าการส่งมอบจะมีขึ้นในช่วงต้นปีหน้า ส่วนคันจริงเนี่ยไปเจอกันได้ที่ Motor Expo อีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่ สวยไหมสำหรับตัวผมนะ ผมว่าค่อนข้างสวยอยู่นะครับ และขนาดนะจะค่อนข้างเล็กสำหรับคนที่ชอบรถเล็กนะ ตัวนี้นี่น่าจะตอบโจทย์ได้เลยนะครับ นี่ โอ้ สำหรับระยะทางวิ่ง บอกเลยครับว่าแบต 69 กิโลวัตต์เนี่ย ตัวรุ่น Standard ตัวรุ่น Single Motor จะวิ่งด้วยระยะทางไกลสุดคือ 480 กิโลเมตรตามมาตรฐาน WLTP นะครับ ส่วนรุ่น Twin Motor นั้นจะวิ่ง ด้วยระยะทางไกลสุดเพียงแค่ 460 กิโลเมตรนะครับ ตามมาตรฐาน WLTP ก็เป็นผลมาจากการที่เขาเป็นรถแบบ High Performance นั่นเองนะครับ ก็ทำให้เวลาที่เรา ขับเนี่ยมันก็จะ กินไฟมากกว่าตัวรุ่นที่เป็น Single Motor นะครับ คันจริงเนี่ยจะจัดแสดงอยู่ที่โชว์ DC นะครับในวันที่ 8 และ 9 กันยายนนี้ และจะไปจัดแสดงอีกครั้งที่ Central World นะครับ ตั้งแต่วันที่ 11 ไปจนถึงวันที่ 19 กันยายนเลยนะครับ ก็ไปดูคันจริงกันได้นะ ใครที่อยากดูนะครับ ไปที่ Central World หรือที่โชว์ DC นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ขออนุญาตลาไปเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ